สวัสดีครับนักเรียนก็วันนี้ก็พบกับครูมิงนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ กับในหัวข้อการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะ การแสดงในภาพคืออะไร มีเอกลักษณ์เฉพาะอย่างไร ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อเรื่องเลยนะ ที่หนึ่งที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทย 1.1 การเลียนแบบธรรมชาติ เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ โดยการที่มนุษย์เลียนแบบท่าทางของสัตว์ธรรมชาติ หรืออารมณ์ต่างๆ แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นท่าทางการร่ายรำเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด 1.2 การละเล่นในท้องถิ่น เกิดขึ้นจากการละเล่นเพื่อพื้นบ้านของชาวบ้านในท้องถิ่น ที่มีการขับร้องเพลง ร่ายรำหลังจากดำเนินทำงานเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อย 1.3 นะครับ การรับอารยธรรมของอินเดียได้รับอิทธิพลจากประเทศอินเดียโดยรับวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาเช่น ประเพณีภาษารวมถึงการแสดงต่างๆ เช่นระบำละครละโขน 1.4 การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นจากการบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่มีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสำเร็จดังที่ขอก็จะมีการฟ้อนรำถวาย 2 ลักษณะเด่นของเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ความไพเราะงดงามของบทกลอนการแสดงนาฏศิลป์ไทยบางประเภทมีบทขับร้อง บทพูด ซึ่งเป็นบทกลอนที่มีการประพันธ์คำร้องที่มีสัมผัสคล้องจองกัน มีการเล่นคำใช้สำนวนให้เกิดความไพเราะทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดง 2.2 ความงดงามของผู้แสดงกระบวนท่ารำการแสดงนาฏศิลป์ไทย ผู้แสดงควรมีรูปร่างสวยงามเหมาะสมกับตัวละครมีความสามารถในการร่ำไรรำอ่อนช้อยงดงามถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในการแสดงได้ถูกนะ 2.3 ความงดงามของเพลงดนตรีและการขับร้องการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีการใช้บทเพลงบรรเลงนะครับ ประกอบการแสดงเพื่อให้การแสดงมีความสมบูรณ์ ซึ่งผู้บรรเลงและผู้ขับร้องจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้สอดคล้องกับการแสดงทำให้ผู้ชมคล้อยตามการแสดง 2.4 นะความงดงามของการแสดงแสงสีเวทีอุปกรณ์การแสดงนาฏศิลป์ไทยจะมีการจัดฉากแสงสีเสียงเวลาอุปกรณ์การประกอบการแสดงทำให้การแสดงมีความงามผู้ชมเข้าใจเรื่องราวในการแสดงมากขึ้นนะอันนี้ก็เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบทนี้ช่วงข้างจะมีเนื้อหาเยอะแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะได้ดูการแสดงนาฏศิลป์นะครับ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ